โควิดตอนนี้ระบาดหนักมากเลยโรงเรียนก็เปิดไม่ได้ จะออกไปไหนก็ไม่ได้ คิดถึงเพื่อนคิดถึงโรงเรียนเล่นจนเบื่อแล้วล่ะ
อ้าวแล้วเธอสนใจอยากจะทำอะไรล่ะ
แล้วในหมู่บ้านเรามีอะไรน่าสนใจล่ะ
ก็มีการทำประมง การทำปลาแห้ง แล้วก็การทำข้าวเกรียบ แล้วเธอสนใจอยากจะทำอะไรล่ะ
ข้าวเกรียบก็น่าสนใจนะ ที่โรงเรียนก็เคยสอนนี่
เออ ใช่จริงด้วย แล้วเราจะไปเรียนที่ไหนดีล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นสบาริยะนี่ ที่บ้านเขาทำข้าวเกรียบขาย
จริงด้วย
สบาริยาสบาริยา
มานี่หน่อย
เฮ้ว่าไงมีอะไรหรอ
ซาบาริยาเราสองคนอยากทำข้าวเกรียบต้องทำยังไงบ้าง
เท่าที่เราเห็นนะ มีปลา แป้ง เกลือแล้วก็น้ำ
1ปลา 2แป้ง 3เกลือ 4น้ำ แล้วทำยังไงต่อละซอบาริยะ
เอาทุกอย่างมาผสมกันมั้ง ไม่รู้สิ ไปบ้านเราไหม ไปถามพ่อเรากัน
ไปกันเลยสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
พ่อคะเพื่อนหนูอยากทำข้าวเกรียบค่ะพ่อ
ได้เลยลูกพ่อกำลังทำงานอยู่ พอดีนี่พ่อจะทำอยู่ดิ มาเลย
แบะอันนี้ทำอะไรอยู่
ไอ้นี่คือวิธีการแยกส่วนกระดูกกับเนื้อ
หนังปลาทำไมไม่เอาออกคะแบะ
นี่ถ้าปลาทูนี่เราไม่เอาออกนะเพราะว่า หนังมันบาง ถ้าเราเอาออกแล้วมันจะได้ รสมันไม่หวานเพราะว่าหนังปลานี่รสจะหวาน นะไม่ใช่เฉพาะเนื้ออย่างเดียวนี่หนังมัน
มีส่วนผสมอะไรบ้างครับแบะ
มีส่วนผสมคือปลานะวัตถุดิบแล้วก็แป้งมัน นะแล้วก็มีเกลือแล้วก็น้ำตาล ไม่มีแล้ว
ทำยังไงต่อคะแบะ
แบะก็จะเอาปลามาชั่งกิโลก่อนเอาเนื้อปลาก่อน ได้5 กิโล5 กิโลเราก็เทไปในกะละมัง
แล้วก็ผสมเข้ากันนะ Bagi banyak dek. Bagi. 2 กิโลเข้าขีด Bagi. Apa ada?
หลังจากที่เราใส่เครื่องเสร็จแล้วเราก็มาปั้นนะให้นักเรียนปั้นเอง ฝึกนะ แล้วจะเป็นสภาพอย่างนี้ ปูโป๊ะนี่สามารถทำได้หลายอย่าง ทำเป็นลูกชิ้นก็ได้ทำเป็นกูโป๊ะเล็กก็ได้ทำเป็นข้าวเกรียบแห้งก็ได้แล้วแต่ชอบ นะ ทำนี่
ต้มกี่นาทีแล้วเบ
อ๋อ15 นาทีนะครับ หลังจาก15 นาทีแล้วก็ ต้องรอให้น้ำเดือดก่อนแล้วก็ใส่กูโป๊ะเราต้มประมาณ15 นาทีต้องจัดเวลาตลอด ถ้าต้มนานมันจะเหนียวถ้าต้มช้ามันจะแข็ง เอาเลย ค่อยๆใส่ค่อยๆต่ำๆหน่อยต่ำๆหน่อยถ้าสูงมันกระเด็นน้ำขึ้นสูง โอ้กำลังได้ที่เลย
ว้าว
ยังไม่
Right now, lick it good, lick it just like you should. My neck, my back, lick my just like that. Right now, lick it good, lick it just like you should. My neck, my back, Lick my just like that.